ใช่ไหมครับสวัสดีสวีดัสเพื่อนๆนะครับยามเย็นนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับน้องไอซ์ สวัสดีน้องไอซ์ด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดี เอาหลบกันหมดแล้ว creator ไม่มีงานใช่ไหมหรือยังไงฮะ
เสร็จแล้วงานเสร็จแล้ว
อ๋อนี่ทรูเปอร์นะครับเดี๋ยวกำลังเช็ครถอยู่นะฮะเดี๋ยวลูกค้าจะมีเข้ามาดูนะครับอ่ะโอเคนะครับสถานที่ตั้งไหนน้องไอซ์
สถานีตั้งนะคะของเราอยู่ข้างๆโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีค่ะพุทธบอยพุทธ ของเรานะคะอยู่ข้างๆโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีค่ะพีพีพุทธบูชาเลียบด่วนค่ะ
สบายๆเลยนะ
สองสองร้อยสองหกศูนย์ค่ะ
โอเคจ้ะอ่ะเพื่อนๆนะครับมาชมพร้อมกันนะฮะคันนี้นะฮะพี่พีอ่ะรับมาจากโชว์รูมเลยนะครับก็เอามาฝาก
สอง
FC เลยนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะแค่เช็ดเบื้องต้นเองนะครับคันนี้เป็นนิสสันนะครับนาวาร่านะครับปี สองพันเจ็ด นะครับแต่เป็นออโต้ด้วยนะครับออโต้ดีเซล สองจุดห้า นะครับแล้วก็เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับซื้อมาลำดับที่หนึ่งเลย โหรถสวยมากๆนะครับ สองจุดห้า ออโต้เพื่อนๆทะเบียนก็สวยนะน้องไอดูสิเห็นไหมแปดสี่สี่แปดโอ้โหแปดหน้าแปดหลังเงินทั้งนั้นนะฮะแล้วก็เป็น Open Cab ด้วยนะครับสามารถเปิดได้คู่เลยนะฮะสวยนะครับและที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือมาพร้อมกับ Carry Boy ด้วยนะครับนี่ฮะ Carry Boy นะครับ Carry Boy หลังนะครับเนี่ยก็สามารถที่จะใส่ของได้นะครับแล้วก็มี rack หลังคานะครับนันนูนี่โน่นนะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างสบายๆเลยนะครับนี่ฮะไฟท้ายสวยสะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็ front นะฮะอย่างพวกอย่างเพจอะ ยังคมดิกเลยเพื่อนๆนะครับแล้วก็ฝาท้ายตัวนี้นะครับต่อไฟมาที่เรียบร้อยด้วยนะครับนี่ฮะสวยๆเลยนะครับกระชนชนสะอาดนะ มีเซ็นเซอร์ถอยด้วยนะครับแล้วก็ กันชนเป็นโครเมียมนะฮะโอ้ไฟสวยอะ เรียกว่าสวยเดิมทุกจุดดีกว่านะครับเดิมทุกจุดเลยนะครับแล้วก็ Carryboy เนี่ยเป็นแบบเสมอห้องโดยสารด้วยสีสันสวยงามนะครับรถเดิมสีเดิมเล่มเดิมเครื่องเดิม ลำดับที่หนึ่งเลยนะครับคุ้มสุดๆมาดูภายในหน่อยน้องไอซ์ เปิดประตูพี่หน่อยน้องแบบเปิดประตูของนู้นเลย ภายในนะครับก็เป็นสีครีมนะครับกระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับแล้วก็ภายในก็อยู่สะอาดสะอ้านอยู่เลยเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานเลยนะเพื่อนๆนี่ครับเห็นไหม เนี่ยฮะเดิมๆเลยพี่เพียงไม่ได้คลีนอะไรเลยนะอ่ะน้องไอซ์ฟังเสียงเครื่องสักนิดนึงได้ไหม เฮ้ยโอ้โห ติดชึ่งนะฮะอย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆกระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ตัวเรือนไมล์เนี่ยก็ยังสวยอยู่เลยนะฮะไมล์เท่าไหร่ฮะประมาณแสนเก้าสิบสี่แล้วผมยังไม่ผิดนะสวยๆเลยนะฮะ เอ บี เอส เป็น Airbag ด้วยตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปนะเพื่อนๆดูซะก่อนเห็นไหม นี่ครับเรือนไมล์แท้ศูนย์เลยนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ นี่ฮะฟอนต์เฟิร์นเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับช่องเก็บของทุกอย่างเดิมๆหมดเลยที่วางแก้วน้ำ นะครับยังไม่มีแตกหักแต่อย่างใดไปดูฝั่งนู้นกัน แผงประตูข้างเนี่ยสวยสะอาดนะครับเนี่ยแผงจะเป็นรูอยู่เลยเดิมๆนะกระจกไฟฟ้าเนี่ยใช้ได้ทุกบานนะครับปืดปาดนะครับซอกมุมเนี่ยเดิมเลย เอ บี เอส Airbag คู่ด้วยเพื่อนๆนะครับ แม่สวยจริงๆ นี่ครับ อื้อหือช่องเก็บของเป็นไงเมื่อกี้พี่เปิดไปรอบนึงแล้ว
ใช้งานได้ปกติค่ะ
อ๋อยังกว้างขวาง
กว้าง
นะครับได้เนอะแล้วไฟส่องแผนที่อ่ะ ได้ไหมอ๋อโอเคใช้ได้ที่เก็บแว่นตาก็ใช้ได้เนอะ
ใช้ได้ค่ะ
อ่ะตัวนี้สำคัญเลยนะฮะน้องไอ้เปิดฝั่งนี้พี่หน่อยตัวนี้เป็น Open Cab นะไม่ใช่ cab ธรรมดาต้องแบบเปิดเลยฮะ นี่ Open เนี่ยครับก็คือว่าเราสามารถเปิดนะครับด้าน cab ออกออกมาเหมือนรถเก๋งได้เลยเวลาขึ้นเนี่ยก็คือไม่ต้องรอเบาะหน้าพับไงเราก็สามารถขึ้นลงเนี่ยจากตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็ไม่แคบด้วยนะ นาวาร่านี่คือได้ชื่ออยู่แล้วนะครับ cab ใหญ่นะครับอ่ะปิดเลยจ้ะ ฝั่งนู้นด้วยเนาะโอเคนะครับเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดใหม่แสดงว่ามันทะลุไปฝั่งนู้นใช่ไหมน้องไอ้เปิดหน่อยฮะเมื่อกี้พี่ลืมแผ่นกล้องไปอ๋อพอเราเปิดปุ๊บเนี่ยอ๋อทะลุไปฝั่งนู้นเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อเดินจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นได้เลยมาห้องเครื่องกัน แหม สวยจริงๆฮะ เพื่อนๆดูดิฮะภาษีหกเก้าด้วยนะครับมียอเลยกลางปีนี่รถเดิมมากเลย เนี่ยครับ เกียร์ออโต้ ไม่ถึงสองแสนเพื่อนๆนะครับอาเปิดฝากระโปรงก่อน นี่ครับ อ่าแต่ข้ามฝาจะนิดนึงนะฮะ ห้องเครื่องจากขวามาซ้ายเพื่อนๆเดิมสนิทมิสหายหม้อน้ำหม้อน้ำเดิมหมดเลยนะแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ดูความเดิมก่อน โอ้โห เงียบกริบกริบเลยนะเพื่อนนะซอกมุมหน้าเครื่องทุกอย่างเนี่ยเดิมๆหมดเลยนะครับยันฝากระโปรง อ่ะน้องแบบปิดเลยฮะ มาหนึ่งรอบ นะครับว่าไงจ๊ะ
คันนี้ขาดไปไม่ได้เลยค่ะ มีทั้งประกัน book service คู่มือการใช้งานให้พร้อมกับรถด้วยนะคะพี่พี
อ๋อเมื่อกี้พี่ลืมพี่ลืมไปโอ้โหดีน้องไอเตือนนะขอบคุณมากนะครับมี
ใช่
book service
ครับผม
นะครับแล้วก็สูตรสมุดรับประกันที่การใช้งานบำรุงรักษามานะครับ
ครับผม ใช่ค่ะ
ตรงตามกับเจ้าของเก่าเลยระดับที่หนึ่งเพื่อนๆ เครื่องดีนะเคสซีสวยด้วยนะครับทุกอย่างถือว่าเรียบร้อยมากๆนะครับคันนี้ต้องไม่ควรพลาดผมบอกเลย สวยจริงๆน้องไอซ์มานี่ก่อนจะนั่งไปครับเหรออยู่กับพี่ที่นี่ ไปนะฮะโอ้โหอีกสักหนึ่งรอบนะเพื่อนๆนิสสันนะครับนาวาร่านะครับปีสองพันเจ็ดนะครับแล้วก็เป็นออโต้ด้วยนะครับ เดิมโรงงานเลยมีแครี่บอยหลังให้ด้วยนะครับทะเบียนก็สวยนะครับ เป็นเบาะหนังกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับรถมีแครี่บอยให้อีก บอกเลยว่าสวยจริงๆครับ ไม่ควรพลาดเลยคันนี้นะเพื่อนๆนะ คันนี้เท่าไหร่ดีครับน้องไอซ์
คันนี้นะคะ Nissan Navara ปี สองพันเจ็ด นะคะ จัดให้พี่ๆ เอฟ ซี ไปเลยค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ๆ
ตุ้ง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 ออกรถ
ออกรถ หนึ่งพัน บาทค่ะ
ผ่อนสบายๆเลยเนอะออกได้ทุกอาชีพ
ใช่ค่ะพี่ๆ ดูอาชีพเลยค่ะ
มีอะไรฝาก เอฟ ซี หน่อยไหม
ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็ลืมไปไม่ได้เลยค่ะ โซนรถบ้านฝากขายของเราค่ะพี่ๆ แค่เปลี่ยนที่จอดก็เป็นเงินสดได้เลยค่ะ
เจ๋งจริงๆขอบคุณมากๆเลยน้องไอซ์นะฮะมีอะไรก็ฝากกดติดตามเราด้วยเนาะ
ครับผม
ชื่อช่อง พี พี รัก Channel ในช่อง YouTube นะครับเป็นกำลังใจพวกเรานะครับเราจะได้นำรถสวยดีถูกมาฝาก
ใช่
เอฟ ซี กันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนวันนี้จ้ะ